เนก็แ้งมานกว่าอยากจะบอกบุญอะไรรับก็เลยผมก็จีวิกาททำบุญไปกับเพื่อเลยครับก็เป็นอุปกรณ์สองกล้องสองักล้องสองท่อหายใจครับตอถือว่าได้ดูกับเพื่อนครแล้วท่เคยทำกับที่นี่มาก่อนหรือว่าที่ทได้เลยโรงพยาบาลสีไม่แน่ใจเหมือนกันครับนานมากแล้วแหล ไม่มีครับเ,เรียกว่าประจวบเหมาะมากกว่าครับประจวบเหมาะมากกว่าใช่คือนนหนึ่งพอเป็นเพื่อนอะแล้วก็รู้สึกว่า,เ,าพเพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนเพื่อนได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วกเ็เราก็เลยแบบโอเครู้สึกสบายใจที่จะ,ท,จะที่จะแบบทำบุญมอบเป็นทุนในการไปซื้อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ ทำทํากับเพื่อนอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสในมือเองไม่ครับโอนเรียบร้อยโอนเลยโอนเราครับเพื่อน่อสตัวครับก็ดูปรึกษารายละเอียดอะไรเงี้ยแล้วก็ถามรายละเอียดจริงๆแบบว่าเออเอาไปใช้ยังไรต่อก็เราก็ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความเป็นเพื่อนด้วยก็เลยสบายใจด้วยกรับตกลงเลยครอะไรก็คนดูชมได้ในบุญอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ทำบุญครั้งกับ ศาส,สนาทั้งเรื่องศาสนาท่าบุญทั้งกับโรงพยาบาลทั้งกับคนทั้งกับไรเงี้ยครับก็ผมว่าก็เรื่อยๆครับผมมันก,เก็เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เราพอมีพอช่วยได้เราก็เราก็ทําเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าแต่เราก็ไม่ได้ทําจนแบบทําตลอดเวลาหรือว่าแบบอะไรบางอย่างเกินตัวช่วงนี้ใช้เงินเยอะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทาช่วงนี้เอพอแบบมีเงินหมุนเข้ามาก็ทําอะไรเงี้ยครับใช่ ที่พูดยากนะครับเ,เรื่องของการบริจาคหรือว่าทำบุญหรือว่าให้บบอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีเนาะหวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยครับอันนี้เราก็ต้องเรื่องต้งนี้ตัวเราแหละเราต้องศึกษารหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดให้มันชัดเจนที่สุดเดท่าที่เราจะทำได้ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลายของเรานะฮะ ถือว่าเขาก็ได้กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมว่าทุกวันนี้เวลาคนเราเดือดร้อนบ่อยๆเนี่ยเข้าเข้าใจหัวอ,อกกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตํารวจบ้างละนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีแล้วก็ควรทำถ้าเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้องผิดกฎหมายอะไรเงี้ยผมว่า การที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วแสดงจุดยืนเราผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำครับาข่าวที่เกี่ยวกับตรงกลางคุณจ่าที่แบบร้านตรกลบงมันมีผลกับเราไหมคะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยรังเลขึ้นหรือว่าถือเงินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็มีนะครับมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันทรานแซคชั่นมันเร็วมากโอนเงินกับแป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกอย่างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเราก็รู้สึกเวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรเงี้ยครับก็เราก็ต้องแบบ จารณาดีๆบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก่อนก็ได้หรือว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจมีเทวดามาบอกมีแบบคนมาแบบโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คงคงประมาณนั้นแต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทํากับคนที่เรารู้จักทําคนที่เราสนิททากับคนที่เราได้ไปสัมผัสได้เป็นทำความรู้จักกับเขาแล้วเรื่องขอเปลี่ยนหมดหน่อยพอดีว่างานเราหรือยาย่าเขาถึงไว้ว่าแบบว่าเออจะที่แต่ บอว่าแสดงจริงก็สีน่ารักเขาบอกเขาถึงมาหรอเกินครับเกินเรามาเลยทุกทั้งอหรอหมดแล้วทุกทั้งเลยไม่หรอกครับแซวแซวเล่นผมแบบเรื่องปกติเลยครับผมผมกับพี่ย่านี่แบบเออเป็นเรื่องแสดงความรักในเรื่องปกติเลยครับอยู่ที่ไหนก็ผมว่ามันก็เราก็เราก็ชัดเจนความรู้สึกเราได้อะไรอย่เงี้ยครับอาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราอาจจะถูกแบบว่าเลี้ยงดูมาแบบ ทั้งไทยและเทศมั้งใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็รู้สึกสบายใจที่จะทําแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรที่มันน่าเกลียดหรือว่าไม่เหมาะสมเกินไปครับตอนนี้ไหล่ลำแซวคนโสดมันอยู่ไม่ได้ลงคาโอ้ยตายแล้วคนโสดก็อยู่ได้ครับผมอยู่กับพี่แจ๊คคป็นต้นเลยแซวเล่นแซวแซวเล่นดิ คนโสดคนโสดก็อยู่ได้เป็นโสดก็มีความสุขมีความรักก็มีความสุขครับผมแต่ย่าบอกว่าต้อให้คิดกันหน่อยแต่ก็รู้สึกเหมือนครั้งแรกตลอดเลยแบบไม่ต้องถึงแบบจริงใจเลยครับเปล่าครับจริงครับจริงครับประกันงานเลยครับก็จริงๆทุกวันก็เป็นมันก็การแสดงความรักเราก็แบบรู้สึกมีความสุขที่เรา ยิ่งช่วงนี้ใครแต่งงานเราสึกว่ามองเขาทีไรเรารู้สึกว่าแบบเราขอบคุณเขาอ่ะเราซาบซึ้งในในสิ่งที่เขามให้เราอะไรเงี้ยเออเราก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบมีความสุขะคร in ับมันมีความสุขอะไรเงี้ย <c ười feet>